สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Gadgetdoor Channel นะครับวันนี้ได้ตัวใหม่มาเลยจาก Alldocube เจ้าตัวนี้เลยตัวใหม่ของ Alldocube เป็นรุ่นถัดจาก iPlay ยี่สิบ Pro ส่วนแรกมาดูกล่องกันก่อนตัวกล่องก็จะมีบาร์โค้ดให้เห็นนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรอะไรรูปแบบกล่องดีไซน์กล่องก็จะเหมือนเดิมเหมือน iPlay ทั่วไปเนาะของ Alldocube มาเริ่มเปิด โอเคนี่นะไม่มีอะไร ซีลมาอย่างดีนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเครื่อง นี่ตัวเครื่อง โอเควางไว้ก่อน มีจุกโฟมมาให้เนาะ ต่อไปเปิด โอเค นี่ครับจะให้เข็มจิ้มซิมมาเนาะอย่างแรกที่เราเจอต่อไปเป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จ Type C นี่ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C โอเคครับ แกะต่อไปครับ โอ้ มีอะแดปเตอร์นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นคู่มือของ iPlay ยี่สิบ เอส นะครับตัวนี้จุดเด่นนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นตัวเครื่องที่ slim แล้วก็จับถือได้ง่ายมีน้ำหนักที่เบานะครับเดี๋ยวมาลองเปิดดูว่าจะจริงไหม โอเค อืมแตกต่างจากตัวก่อน ก็คือมี body ที่แบบ slim แบบบางเฉียบผมว่าเน้นถือแบบแนวนอนเลยแนวตั้งนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็พอได้สำหรับการจับมือเดียวอันนี้จะมีที่ชาร์จเป็น Type C ครับแล้วก็มีตัวซิมการ์ดลำโพงสองตัวอย่างที่บอกอันนี้ปุ่มล็อกอันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงครับด้านหลังก็จะมี serial number นะครับให้เออวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับให้ความรู้สึกตอนถือก็ทนทานครับ โอเคเดี๋ยวมาลอกฟิล์มกันนะครับ โอเค อืมด้านในก็จะติดฟิล์มให้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว iPlay ยี่สิบ เอส ต่อไปเรามาดูสเปคกันครับว่ามันจะเป็นยังไงใช้งานได้ดีแค่ไหนทำอะไรได้บ้างมีอะไรแตกต่างจากเจ้าตัวเดิมแค่ไหนนะครับก็มาดูพร้อมๆกันเลยครับหน้าจอของเจ้าตัว iPlay ยี่สิบ เอส เนี่ยตัวเนี้ยคือ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็น Full เอช ดี เนาะความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ถือว่าชัดมากๆในส่วนของแรมให้มาที่ หก จิก รอมให้มาที่ หกสิบสี่ นะครับสามารถใส่ เอ่อ เอช ดี Card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกได้ครับต่อไปก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ นะครับ Octa-Core เอซ เทียบเท่ากับตัว Snapdragon สี่สามศูนย์ นะครับคือตัวที่อยู่ในโทรศัพท์ ASUS ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่นำมาใส่กับแท็บเล็ตก็ถือว่าสุดยอดมากแน่นอนใช้เป็น Android 11 นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพัน แอมป์โอเคประมาณนี้สำหรับสเปคโอเคครับมาเริ่มกันต่อเลยนะครับในการเปิดเครื่องให้ดูเนาะ เจ้าตัวนี้สามารถใช้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้นะครับโอเคนี่แนวตั้ง แต่ความสมดุลทุกอย่างแล้วใช้แนวนอนดีกว่า perfect มากกว่ามาพูดถึงเรื่องดีไซน์เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องลำโพงเนาะอย่างที่เกริ่นไปก็คือลำโพงเจ้าตัวนี้มีสองข้างซ้ายขวาก็จะให้มาเป็น stereo sound นะครับก็คือให้ความรู้สึกของเสียงที่มีพลังมีความแบบกระหึ่มยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันพร้อมกับภาพเนาะที่ให้มาเป็น Full เอช ดี โฟร์ เค ไปเลยเดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงสำหรับเสียง stereo sound กับภาพ Full เอช ดี สี่ เค โอเคครับไปดูกันเลยครับ อืม ให้ความรู้สึกเสียงเหมือนอยู่กลางธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ย เหมือนอยู่น้ำตกเลยเมื่อกี้ ภาพก็คมชัดมากครับ สำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ไปต่อกันเรื่องของฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้นะครับว่าให้อะไรมาบ้างก็ ที่พิเศษนะครับก็คือ screen cast นะครับที่ให้มาแท็บเล็ตประมาณ สี่พัน อ่ะเออน้อยมากที่จะให้มาแล้วก็ตัวนี่ reader เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับหรือว่าซื้อให้ ลูกซื้อให้หลานอ่านหนังสือ ไม่อยากให้เอ่อพวกเขาเสียสายตานะครับก็สามารถซื้อแล้วก็นำไปใช้ได้ในโหมดของ Reader สำหรับอ่านหนังสือก็คือจะเป็นขาวดำ รักษาสายตานะครับหลีกเลี่ยงการได้รับแสงจากหน้าจอเป็นแสงสีฟ้านะครับก็เป็นแสงสีขาวดำแทนครับมีโหมด battery saver ลอง screenshot นะครับก็แคปหน้าจอที่ record ครับโอเคมีหมดเลย Hotspot ก็มีโอเคถือว่าครบครับเจ้าตัวนี้สำหรับฟังก์ชันที่ให้มาเดี๋ยวจะลองเข้าอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเคครับอาจจะใช้เวลาการโหลดจากเน็ตนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไหลลื่นใช้ได้ครับ การไหลมันจะไหลไปเลยเนาะ เอ้ยก็ก็ได้ไหลก็ติดอยู่นะก็โอเค ประมาณนี้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บประมาณนี้ การโหลดอะไรต่างๆก็ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าไวนะครับ คำสั่งของ ซี พี ยู ในการใช้ประมวลผลทุกอย่าง นี่ อ่านข่าวอ่านอะไรได้หมดครับนิตยสารการ์ตูนทุกอย่าง อืม สำหรับใครที่ชื่นชอบเอ่อเรื่องดูฟุตบอลนะครับก็ถือว่าโอเคเลย
It's Mount, it's not far away. The confidence have got a deflection on the way too.
ชัดแจ๋วครับ คือเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่ามันออกแบบมาให้ใช้แนวนอนอยู่แล้วเนาะ การ ดูหนังฟังเพลงหรือสื่อต่างๆก็ก็
Viewed by a different route for a better angle.
คือสุดอะ น่าจะแบบสมบูรณ์แบบสำหรับเจ้าตัวนี้
By Thiago Silva, it's just touched away by Azpilicueta. If that touch hadn't happened, might well have knocked.
โอเคครับ พูดถึงเรื่องกล้องต่อกล้องหลังจะอยู่ที่ห้าล้านนะครับห้าล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่สองล้านพิกเซลกล้องหน้ามีระบบ auto focus นะครับกล้องหลังก็สามารถวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนหรือว่าประชุมอะไรก็ได้ก็ชัดแจ๋วเหมือนกัน ไปต่อกัน เรื่องเกม เลย ที่ทุกคนรอคอย อันนี้เป็นเกมแบบ non stop นะครับเออ โอ้ฟันโชโช เนี่ยครับ ไหลลื่นครับ ถือว่าประมวลผลได้ไวมาก โอเคครับมาเริ่มกันเลย ถือว่าการ touch screen อะไรก็โอเคครับ มันดิ อันนี้เล่นครั้งแรกนะเนี่ย ภาพทุกอย่างโอเคครับ อันนี้ผมใช้กราฟิกแบบ balance แบบตรงกลางครับ ก็ทุกอย่างก็คือไหลลื่นมาก ภาพสวย คมชัดมากครับ การโจมตีทุกอย่าง เอฟเฟกต์นะครับดู กลับมาอยู่ในเกม พับ จี นะครับ กราฟิกเป็นคลาสสิกเนาะ แล้วก็ frame rate คือต่ำสุด แล้วก็ภาพเป็น smooth เนาะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้ครับเอ่อ iPlay ยี่สิบ เอส เป็นตัวออกใหม่จาก Alldocube เลยนะครับ จากที่ได้ดูกันไปนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง มาสรุปกันให้ฟังอีกรอบนะครับ จากสีสันที่ได้ดูไปภาพที่สวยงามแล้วก็ละเอียดคือเป็นภาพของ Full เอช ดี นะครับ ของหน้าจอ สิบ นิ้วแบบเต็มจอ ก็ถือว่าคุ้มมากครับ แล้วก็ลำโพงที่ให้เสียงมาแบบมีพลังให้ความรู้สึกแบบสุดๆอ่ะกับเจ้าตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมาก ตัวกล้องที่ให้มากล้องหน้า สอง ล้าน กล้องหลัง ห้า ล้านนะครับ มีดีไซน์ที่หรูหราครับ เออเป็นโฉมใหม่ รุ่นเดิมจะเป็นกล้องแบบกล้องตรงเนี้ย แล้วก็วัสดุก็จะไม่ได้ดีเท่ากับเจ้าตัวใหม่ ยี่สิบ เอส นะครับ เพราะตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ทั้งอันเลย แล้วก็สามารถปกป้องรอยนิ้วมือได้ทำความสะอาดได้ง่ายครับ แล้วก็เก็บรักษาได้ ถือว่าใช้กันไปยาวๆได้สำหรับเจ้าตัวนี้ เหมาะกับเพื่อนๆที่ชื่นชอบพวก entertainment ฟังเพลงดูหนัง แล้วก็เล่นเกม เล่นเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก สายเนี้ยตอบโจทย์หมดเลย ครบครันครับทุกอย่าง ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวนี้หรือมีข้อสงสัยแท็บเล็ตซ่อมยังไงหรือว่าเรื่องอะไรก็ได้ครับ หรือว่าข้อสงสัยกับตัวนี้ก็ทักมาหาแฟนเพจ Gadgetdoor ของเราได้ทั้ง Facebook หรือว่าเว็บไซต์ใน Lazada Shopee ได้หมดเลยครับ โทรมาเลย หรือว่าทักมาเลย เดี๋ยวทางแอดมินเราจะทยอยตอบให้เนาะก่อนจากกันไปก็อยากให้เพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ